Channel นะครับทางช่อง YouTube มาถึงคู่เฟเดริกเอนเดอร์สันกับมารัต ยานคอฟสกี้นะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุสามสิบสองต่ออายุสิบแปดนะครับเจ็ดไฟต์ครับชนะหกแพ้หนึ่งนะครับในขณะที่ทางฝั่งของมารัตนั้นห้าไฟต์ชนะรวดครับ ยังไม่แพ้ใครและก็ยังไม่เสมอใครนะครับสำหรับมารัต วันนี้จะ สร้างสถิติ เดินหน้าคว้าชัยชนะได้อีกหรือเปล่าครับสำหรับมารัตรีโวลูชั่นภูเก็ต นักชกจาก รัสเซีย นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ สกัดเพชรสอสกุลพันธ์และก็ไมเคิลสอสกุลพันธ์นะครับ
อืม มุมแดงนี่มาจากนิชามวยไทยนะ อืมคว้าแชมป์ไปแล้วหนึ่งครับ เฟดริก เอเดอร์สัน สวีเดนครับเจอกับนักชกจากลิทัวเนียมารัสยันสคอสกี้ The Blue Tor Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด มาดูการไล่รำไหว้ครูครับ
อย่างที่ เราเคยบรรยายไปหลายต่อหลายครั้งนะครับว่า เวลาเห็นชาวต่างชาติไหว้ครูนี่รู้สึกขนลุกนะ
อืม
อืม
อ่า
คือนี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทย
นี่ครับ
เอฟ นะครับ
ใช่ครับ
หลายคนที่ต่อสู้กันมาตอนนี้เนี่ยเขาสู้ในเรื่องของอัตลักษณ์ของมวยไทยเพราะมวยไทยนี่ต้องมีคือถ้าเป็นมวยไทยจริงๆนะครับต้องมีผ้าประเจียด
อืม
มงคล ไหว้ครู นะครับนี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทย
อ่าและก็แพทริกนี่มาครบเลยนะอืมนี่
นะครับแต่ ใช่ครับ อ่า คือนี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทยแต่เรื่องที่จะ นำมวยไทยไป ทั่วโลกไปเผยแพร่ไปอะไร คือถ้าคุณจะตัดโน่นตัดนี่เนี่ยคุณอย่าใช้คำว่ามวยไทย ใช่ไหมแต่คือผมไม่
อืม
ผมไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะแต่แต่
อืม
บางสิ่งบางอย่างที่บรรพบุรุษทำไว้เนี่ยมันก็ มันก็บ่งบอกถึงตัวตนของเรา
อืม
นะครับเอฟ
โอเคครับ
<laughs> มันบอกถึงตัวตนของเรา
<laughs>
นะครับ คือเหมือนเราเกิดมาแล้วเราชื่อนี้
อืมอืม
เนี่ย นี่คือสิ่งที่ที่ที่บรรพบุรุษได้ให้เรามา ทำให้มวยไทยเจริญนี่ผมสนับสนุนนะครับ
บางท
แล้วทำให้นักมวยไทยรวยนี่ผมก็สนับสนุน
ี บางทีก็บอกว่าต่างคนต่างความคิดนะ
อ่าใช่
แต่เราก็พยายามจะคิดดีๆเข้าไว้อืมใช่
อ่าเราคิดดีๆเข้าไว้แต่สิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมบอกครับ
คิดบวก อืม
คือบางเรื่องเนี่ยผมเห็นด้วย
อืม
นักมวยต่อยแล้วต่อยมวยแล้วรวยได้เนี่ยผมชอบ
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับสนับสนุนด้วย นะครับ แต่ต่อยมวยแล้ว อนาคตข้างหน้า คุยกับเสาไฟฟ้าเนี่ยผมก็ไม่สนับสนุน
อืม
ต่อให้คุณรวยขนาดไหนคุณไม่ได้ใช้ตังค์เนี่ย เหนื่อย อ่ะบนเวทีกันต่อยกหนึ่งโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับมารัต อ่า
มารัส ยันสคอสกี้ครับ
อืม
โอ้ยอายุเพิ่งสิบแปดเท่านั้นครับอื
อ่า
ม
ลูกศิษย์ของสกัดเพชรสอสกุลพันธ์กับไมเคิลสอสกุลพันธ์โอ้โหดูครับแกเสียบแล้วก็ใช้เหลี่ยมครับ
อืม
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
แหมสถิติของแกครับห้าไฟ
ชนะรวด
สะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นอื
อ่า
ม วันนี้นี่แต่วันนี้ครับพันดูนะ
อ่าโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ
โอ้โห้
back kick
ไม่ทันได้เห็นเลยครับอื
อ่า back kick ครับ
ม
โอ้โห นี่ครับโอ้โหทิ้งหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่างแล้วขึ้นบนครับอ่า โอ้กระโดดเข่าลอยแล้วแม่มาทุกอย่างเลยครับมารัต
โอ้โหแพทริกโดนก่อนเลยครับ ยกนี้นี่โดนไปหนึ่งนับ
อืมนี่มาอีกแล้วครับ
โอ้โหมีสะอื้นมาแล้วก็หล่นอีกทีครับโอ้โห
โอ้ ฮิรันม้วนแผ่นดินครับศอกกลับ โอ้โห
เป็น spinning back fist ครับ
อ่าฮะ
โดน ท่อนหมัดท่อนแขน
อืมฮึ
เอาครับห้ามหล่นอีกไม่ได้นะครับอ่ะ
โอ้โห
กรรมการยัง ขึ้นมาครับอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็โอ้ชุดนี้ครับ
มาโอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห อือหือสุดยอดจริงๆครับ โอ้น่าจับตาดูครับเด็กคนนี้ มารัตรีโวลูชั่นภูเก็ตลูกศิษย์ของสกัดเพชรสอสกุลพันธ์แล้วก็ ไมเคิลสอสกุลพันธ์ โอ้โหขนลุกเลยครับ อือหือต่อยมาแค่ห้าไฟต์นะครับ แต่ห้าไฟต์ของแกนี่ แหม
เขาเรียกเข้าตากรรมการ
มวยไทยห้าไฟต์แต่มวยอย่างอื่นเยอะ
ครับน่าจะเรียนมาจาก ตอนเด็กๆนะครับ
อือหือใช่ครับ โอ้โหนานๆเราจะเห็นเฟรดริกนิชามวยไทยนี่ ล่วงครับ มาดูนี่ครับลูกแรกโอ้โห เออ นี่ครับดูช้าๆนะครับโอ้ยเต็มๆเลยครับ โอ้แก ออกอาวุธได้เป็นธรรมชาติแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วนี่ครับ โอ้โห อ่า
โอ้โหครับนี่คือ spinning back fist ครับอ่าเป็นท่อนแขน
อือหือ ฟาดเข้ามานี่ เจ็บแล้วครับแล้วนี่ครับโอ้โห
และ โอ้โหครับ back kick ครับ นี่
โอ้โห
โอ้ยครับอ่าพี่อ้นเอ้
เห็นภาพช้าๆนะครับ
ย
ท้องไส้มันปั่นป่วนเลยครับ
By the way of knockout, and the winner, blue corner, Marat Jankowski.
Welcome to Patong Fight Night.